วันนี้เวลา 9:03 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมบิยอนกะตะ อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต ทรงร่วมการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตต้าครั้งที่ 37 โดยตลอดเส้นทางที่รถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนผ่าน มีประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดข้างเคียง มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ด้วยความตั้งใจที่จะมารอชื่นชมพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถอย่างใกล้ชิด จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังชายหาดบริเวณด้านหลังโรงแรม เพื่อประทับเรือพระที่นั่งไปขึ้นเรือใบรุ่น IRC Zero ซึ่งเป็นเรือที่ทรงใช้ในการแข่งขันในนามทีมวายุ หมายเลขใบเรือ THA 72 มีสมาชิกในทีมทั้งหมด 14 คน วันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงทำหน้าที่หลักสำคัญคือ Navigator หรือผู้ควบคุมทิศทางเรือ ซึ่งจะช่วยทำให้เรือแล่นไปในทิศทางที่ต้องการโดยเร็วที่สุดและปลอดภัย ด้วยทรงผ่านการอบรมหลักสูตร Electronic Navigation for Racing Yacht ทำให้สามารถทอดพระเนตรทิศทางลม สภาพดินฟ้าอากาศ รวมถึงการใช้เครื่องมือ Navigator ได้อย่างเชี่ยวชาญ โดยปีนี้เรือใบรุ่น IRC Zero มีเรือ 3 ลำจาก 2 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน คือประเทศไทยและประเทศออสเตรเลีย ซึ่งการแข่งขันเรือใบรุ่นนี้เป็นรายการแข่งขันเรือใบระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดของเรือยอชต์ท้องเดี่ยว ที่มีขนาดใหญ่และมีความเร็วที่สุด ได้รับความนิยมทั้งในยุโรป อเมริกาและเอเชีย ในประเทศไทยมีการแข่งขันในรุ่นนี้เฉพาะในการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตต้าซึ่งวันนี้เป็นการแข่งขันเก็บคะแนนใน race ที่ 2 โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงนำทีมวายุเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่ 1 การแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพรีกัตต้าครั้งที่ 37 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 6 ธันวาคม 2568 โดยมีนักกีฬาเรือใบจากทั่วโลกกว่า 10 ประเทศ เข้าร่วมการแข่งขัน รวม 365 คน อาทิ สวีเดน ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น รัสเซีย จีน เบลเยียม เยอรมนี สิงคโปร์ มาเลเซีย ฝรั่งเศส และฮ่องกง มีเรือทั้งหมด 120 ลำ ประกอบด้วยเรือเล็ก 76 ลำ เรือคนพิการ 6 ลำ และเรือใหญ่ 38 ลำ